สวัสดีค่ะ พบกับปุ้มนาคาค้าที่ดินนะคะ วันนี้มีที่นามานำเสนอค่ะ ที่นา สิบสาม ไร่สองงานนะคะ อยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ขายไร่ละ แปดหมื่น บาทนะคะ ติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ ตอนนี้ข้าวกำลังเขียวอยู่ เป็นแปลงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้ามาค่ะ ถนนลูกรังแยกจากถนนคอนกรีตเข้ามาก็สองร้อยกว่าเมตรนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร เป็นทางสาธารณประโยชน์เข้ามา แปลงนี้ค่ะ อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ มีคลองส่งน้ำธรรมชาติด้วยนะคะ อยู่ด้านข้าง มีคลองส่งน้ำ สิบสาม ไร่สองงานค่ะ ขายไร่ละ แปดหมื่น บาทนะคะ ค่ะ ถ้าสนใจก็ทักทายมาได้ค่ะ
เหมือนน้ำมาถึงนี่
ที่เบอร์โทรเดิมนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด สี่ ค่ะ โฉนดครุฑแดงนะคะ เป็นโฉนดนสสี่จค่ะ ไร่ละ แปดหมื่น บาทไม่แพงนะคะ
คลองติดถนนเนี่ยนะทางเข้าทางออกสบายรถ
ค่ะ ทางเข้าทางออกสบายมากค่ะ
รถล้อเกี่ยวลง ตรงนี้
มีทางสาธารณประโยชน์ สิบสาม ไร่สองงาน ไร่ละ แปดหมื่น บาท ถ้าสนใจก็ทักมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ